สบายดีจ้าสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนกับสวัสดีตอน บ๊ายบาย เมื่อนี้กา มีธุระมาหาเพื่อนสาว หลังจากให้ไปได้พ่อก็โดนประมาณ หนึ่งปีแล้วมั้ง โดนเกินอาจจะประมาณหนึ่งปีแล้วล่ะ มีธุระมาหานางไปมาหานางโดนแล้ว โอ้ยโดนอยู่พอพี่น้องช่วงนี้อากาศมันร้อนแล้วไอ้จ้างกะ หนทางกะห่างไกลกันนะนะไกลกันพอสมควรเลยอีกอย่างกับ ต่างคนก็ต่างมีภาระเนาะก็เลยบ่ค่อยได้ไปหากันเนาะบางทีบางคนก็ว่าโอ๊ย ผิดอิหยังกันแล้วกันบ่ทุกอย่างก็ปกตินะหมู่ก็คือหมู่คู่ก็คือคู่แต่ว่า เราก็โทรคุยโทรแซวซุมื้อแหละแต่ว่าแค่มัน บางสิ่งบางอย่างมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะเนาะอีกอย่างก็ คันมารวมตัวกันถ่ายคลิปก็จักสิถ่ายหยัง ช่อง YouTube เดี๋ยวนี้มันก็หลายเนาะเพราะว่า คันสิว่าไปบ้านอำมาลาก็ช่อง YouTube ก็หลายบ่ว่าสิเป็นช่องสาวลอยช่องบ่าวแป๊บช่องไอ้ บ่มีมันหลายอย่างหลายแนวเนาะมันก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงไปได้หน่อยแต่พอลล่าเนี่ยบ่ได้มาหาอาเจซีดนแฮงแล้วได้ หากสิได้มา นางอยู่ไสก็บ่รู้ตอนนี้นะคะ มีธุระมาหานางนิดหน่อยแหละมาแล้วก็สิเมื่อ รู้สึกว่าทางนี้น่ะสิชุ่มชื่นกว่าบ้านข่อยได้ หญ้าก็เขียวแล้ว นางน่ะเป็นแม่เลี้ยงงัว นั่งเฝ้างัวปันแม่เล้าเนาะ เฮ้ยเจาะใหม่บ่
อันเก่านั่นแหละค่ะ
คือเห็นท่อสีใหม่ๆ
เมื่อยม้อยซอยเมียนี่ โอ้ยหันแหละมากะมาอยู่หันแหละ
มาเวียกทั้งทีก็สิได้กินน้องงัว
โจกออกรถมึงโจกออกรถเมื่อยขาเมื่อยคอ
บ่ได้กินน้องงัว เอ้า
จ้ะ
มึงเป็นแม่ทำคลอด
สบายดีพี่น้องเอ้ย
มึงเป็นแม่ทำคลอดมึงต้องมึงต้องฮู้วิธีดึงลูกมันออกมา
มันบ่เบ่งมันบ่อันนั้น
เจ้าว่ามันมันเป็นมึงนั่งเฝ้ามันโพดมึงกระได
บ่กูก็บ่ได้นั่งเข่ากูห้องก็มานั่งนี่
มันระแวงไหน
กูก็นอนกูก็เมื่อยนอนเลยมาจอบเบิ่งบ่ได้มันก็บ่นอนมันนอนมันก็
มันย้านบ่ได้กิน มันย้านบ่ได้กิน
มันห่วงแต่ลูกมันนั่น
บ่มันย้านบ่ได้กินพร้อมแหละนั่นนะ
หายลูกมาหายแต่ไกล เมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ไปจนนายปันจังไง
นางน้ำมันมานะลูกออกงัวออกลูกดูดูนางน้ำมันได้
ห้องกะว่าโทรหานางว่าให้นางมากินดองว่าไว้ป่านกูฮุกแท้คะ
งัวในตกปีหนึ่งกาปีหนึ่งปีละตัวสองตัวนี่ก็เป็นเงินนะ แต่ช่วงนี้งัวบ่ค่อยเป็นราคาพอปานใด
ไม่เป็นค่ะ
ตกแฮง
คือเบิ่ง <laughs> งัวเขาอัน
งัวพันธุ์ยังตก
งัวเขาล่มนะขายแม่ลูกนะแปดร้อยขายแนวใดคะลูกมันก็ตัวหนึ่งมันก็สิได้บ่ได้บ่พันหนึ่ง
มันเป็นหยังมันล่ม
เขาว่ามันล่มนี่งัวในบ้านน้อย
เขาบ่เชื่อวะเขาย้านตายภาค
จากว่าพันหนึ่งเฮ้ยสิไว้ไล่กันนางลำยอง
บ่เขาย้านตายภาคบ่เขาจั่งบ่กล้าซื้อแพง
ไปไปไปเข้าไปนั่งคนเคยเองเมื่อยเมื่อยถามอะไร
งามงามสะพัดงามแท้
เป็นลูกสาวค่ะ
บ่สีคืองามแท้ มันบ่สนกูบ่
มันก็ออกหมอกหมอก <laughs> ขี้ยานมันบ่เฮ็ดดอก
โอ้สีมันงามแต่ดิเฮ้ยทำไมสีมันงามแต่
เออก็เป็นสีดำน้อยๆมันก็เป็นหมองๆอยู่โอ้ยขี่รถก็จะแม่นว่าเป็น
เป็นตาว่าอยากให้ใหญ่
อ้าว
ก็เลี้ยงไว้แบบนี้มันจะเป็นตาแพง
อีบ้ามันสิเลี้ยงเพื่อยังเลี้ยงให้ได้ซ้ำนี่
อ่ะเลี้ยงหมูไอ้เลี้ยงเป็นตาหักเข้าเลี้ยงมานะ
โอ้ เลี้ยงเอาไว้เบิ่งบ่
มึงไปเห็นเขาเลี้ยงหมูคงหมูแคะเลี้ยงอะไรยังบ่
โอ้
มันจะเป็นตาแพงได
ถ้าสั่นก็อย่าเลี้ยงก็สร้างซะซื้อตุ๊กตางัวน่ะมันจะมาเลี้ยงมันจะบ่ใหญ่จักเทื่อ
อะได้แม่บ่จักได้แม่งอบก้อนกับแม่บ่
ได้แม่ บ่ซื้ออันนี้น่ะซื้องัวลูกติดมาเด้ปีกายนี่ลูกติดตบอ้ายมันน่ะตบปูอยู่หน้าพุ่น
อ๋อ
ใหญ่แล้วผัดซื้อมาผัด
เอาซื้อปีกายแต่ได้สองเลย
อ่ะ แต่ว่ามันติดมานำคือดัง
กำไรดีได้ล่ะ กำไรดีได้ล่ะ
จ้ะก็โอเคอยู่ค่ะก็สมนางหีเขียวนั่นแหละค่ะนางลำยอง <laughs> ซื้อลำยองค่ะลูกก็ซื้อหยัง
ซื้อลำยอง อ้าวอีลำยอง
มันก็อีอะไร
ทองเนื้อเก้า
ผู้หญิงนะคะ
มันมีลูกผู้ชายด้วยดอก
เออมีบ่มีลูกผู้หญิงอยู่เด้ซื้อหยัง
ผู้หญิงผู้หนึ่งผู้หญิงมีผู้หญิงอยู่แม่นติ
น้องอะไรอะขี้ไห้ขี้ไห้นะ
ฮะ
<laughs> ขี้ไห้ขี้ไห้อะนะน้องอะไรอะ ส้มเหรอน้องส้มเหรอ
จำได้แต่บักวันเพราะตอนนั้นติดแหงติดมันแสดงมันไห้นั่นไหม
วันเฉลิม
แม่อย่าทำก็แม่ นางน่ะเดี๋ยวนี้นั่นนางน่ะเป็นคนที่แบบว่า
มึง เอ็ดโมง
มีสุดหลายงามตลอดใส่สุดสวยตลอดแม้แต่อยู่บ้านก็ต้องสวยนะคะแต่พอลล่าอยู่บ้าน
อ้าว
พอลล่าอยู่บ้านเนี่ยบ่ค่อยสวยค่ะมาอยู่มายะ
อีนี่ ชุด เอฟ ซี ฝากมาให้ก็ต้องใส่สิคะ ต้องสวยสิเอ้า
งามแต่เฮ้ย คืองามแต่สุดนี่นะ
อันนี้สิทาใส่ไปจะออกแต่งานกับไรนะคะ
งามได้
ออกงานน่ะออกงานอีกแบบหนึ่ง <laughs>
แต่เขาก็เลือก เอฟ ซี กับเข้าใจส่งมาถือแนวมึงแท้เนาะ
ค่ะโอ้ยอีนี่ใส่สุดใดกับพอดีใส่สุดใดกับพอดี
แล้วก็แบบเข้าแนวมึงพร้อม
อ๋อ
สไตล์มึงพร้อม เพิ่นคือสิไต่ตองดีแล้วดังสีต้องใส่
<laughs> โอ้ยอยากกินก็จะพาคนคว้าอุ้งอังได้เนาะป่านบ่เบิ่ง
มากไม่ยังมากไม่ยัง
เย็บ
เฝ้าไข่
คุณแม่คุณแม่ฝากมา
มันสิหนาวก่อนทุเรียนบ่
บ่ ของสาวานน่ะเน่าเบิด
มันโดน
พอเพื่อมันสิฮอดมันช้ามาฮอดบ้านเฮาน่ะคันแม่นคันเพิ่นฝาก
มันโดน มึงส่งมาทางไหน
มุกดาหารนั่นแหละบริษัทนี่แหละคันแม่นว่าเฮาส่งคือคือบ้านเมืองแต่เก่านี่น่ะมันไวู
กูบอกว่าให้ส่งมาหาก
อ้าวมึงเขาว่าเขายาเฮ็ดแล้ว
บอกในกลุ่มแต่โดนแล้วว่าไปรับส่งมาว่าวันนี้มื้ออื่นก็ไปเอาโลด
อ๋อ แม่นบอก
น้องมันไปได้แล้วขับเพื่อไปเอาโลด
ทางกูเขาคือบ่ค่อย
อ่ะส่งวันนี้มื้ออื่นมันฮอดแล้วก็ให้บักลาครับเพื่อไปเอา
กะกูจะบ่ไปเอาอีพูดไก่เลยสู
มันก็ดีกว่ามันเน่าแต่ว่า
กะแม่นอยู่
ก็ดีกว่าถ่าดนแต่ว่า
โอเคไปไปเบิ่งดูค่ะ มาแกะเบิ่งดูว่ามันเป็นอะไรก็
ไก่คารามันน้องจักสิบจักเศร้าเป็นอย่าง
กูก็บ่ได้ถามเอาในบ้านผมช่วยนะเฮ้ย
โอ้ไปเอาคือว่าแหละไข่ข้านขับรถไปเอาอยู่เฮือนอีก
นั่นแล้วมึงว่าเกือบสามสิบ
สามสิบกิโล
กิโล โอ้ โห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 
อากาศก็ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า
เขา อืม
กินออกบ่
ดูจากไม่ต้องแกะก็รู้
กินออกจากมือ
โอ้สองมือ
ว่าเพิ่นส่งมานะแต่แต่เพิ่นส่งมานะ
ก็ลายมือเติบแล้วก็สามสี่หามือผู้ใด
มันอับไดเนาะ
กะแม่นแต่ทุเรียนทุเรียนน่ะเพราะว่ามันเป็นลูกอันนั้นน่ะส่งมาน่ะ
บ่ทุเรียนจะได้เพิ่นส่งทุเรียนเพิ่นส่งดิบอยู่แล้ว
เขาพี่น้อง
โดย
ใช้ต้องแกะเบิ่งก่อนนะพี่น้องค่ะ
ส่วนใหญ่ทุเรียนเพิ่นส่งดิบได้
แม่นบ่เราส่งน่ะลูกเพิ่ม
ทุเรียนส่วนใหญ่ส่งมาก็เพิ่นส่งดิบมาฮอดเฮา สองสามมื้อพอดีแบบพอดีกิน
เดี๋ยวจะ แกะให้ดูเลยนะคะคุณแม่ขาทางช่องพอลล่าเลยเพราะว่ารีบค่ะอย่าญาติมันเน่า ของ อันนี้คือกล่องของพี่ปีใหม่นะคะ
อ๋อมามามารุ่นเดียวกันวันบ่ มารุ่นเดียวกับวันบ่
อ๋อของวันน่ะก่อนเด้
อะไร
ไม่ใช่ของเด็กจะมาไก่ ไก่ง้อมโลดนี่ สิ มึงโชคดีแล้วล่ะมึงจะได้กินผลไม้ มึงมาถึงวันจังเลย
บำรุงร่างกาย ในใจอยากกินน่องงัวพอแล้วบ่ได้กินดนแล้ว
พี่ค่ะ
โอ้ยมังคุดอยู่ได้ดนอยู่โอ้บ่เน่า
แข็งอยู่
มังคุดมันอยู่ได้ดนอยู่แล้ว
อันนี้เป็นปลาร้าแล้ว
แต่ลองกองนะบ่เหลือ แต่มังคุดนี่บ่เน่า
อ่าถ่ายถ่ายถ่ายดูหน่อยอ่า พี่ปีใหม่อันนี้ก็สภาพเดียวกันกับของน้องวันนะคะ
บ่ไอ้ลองกองมันเน่าไว้อยู่แล้วแต่ว่ามังคุดนี่บ่เน่า
แม่นเหรอ
มันอยู่ได้ดนอยู่มังคุดนะ
มังคุดมันเปลือกมันหนา
มังคุดทุเรียนอยู่ได้ดน
แม่นบ่เบิ่งดูสังหรณ์เบิ่งดู
บ้านเฮาแพงเด้อ เงาะอยู่ลาวโลละห้าสิบบาทถึงหกสิบ
อื
และก็บ่งามพร้อม
ม
อยู่ไทยสามร้อย
เสียดายอ่ะพี่ใบไม่เอาแล้วนะเสียดายของ
ของแซ่ ของสดนี่บ่อยากให้ส่งมาปานใดเนาะมันใช้เวลาและอีกอย่างก็
อืม
มันเสียถิ่มซื่อๆคันเป็นเสื้อเผื่อมันสิผ่านหลายขั้นตอนน่ะนะ
อืม เพื่อเขาสิจัดส่ง เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะมึงไง
ตายแล้วเสียดายเด้ เสียดายเงิน
มันมันมันแข็งอ่ะ
เน่าเฮ้ย
มันแข็งแล้วอ่ะ
นึกว่าเปลือกสีเป็นนี่แหละบ่เน่าแล้วเน่าเบิด
อืม
เป็นของงัว
เสียดายเด้
บ่ได้ครับว่าเป็นหยัง
แต่ได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบยังไงก็ขอบคุณเด้อพี่ปีใหม่เด้อแต่ว่า ไม่เอาแล้วนะคะเสียดายของแล้วก็เสียดายเงิน
แม่นไอ้บ่ไอ้ไอ้ของสดหรือว่าไอ้หยังนี่บ่บ่อยากให้ส่งมาปานใด
อืม
มันเสียมันใช้เวลามันหลายขั้นตอนกว่าสิข้ามมาพูดมาพี่เอ
ได้
มันหลายขั้นตอนแรง
ทำไมอ่ะเป็นวันอะไรอ่ะวันนี้นะทางกินน้องว่าก็ไม่ได้กินเนี่ย ผลไม้ก็ไม่ได้กิน
แม่นลอยออกแล้วบ่จัก
ช่วยช่องมึงจะตัวกูไรเดี๋ยวกูเมื่อยแล่นแล้วเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวจะจะถ่ายรูปไปเบิ่ง
และ และพยายามกระตุกใจได้อำนาจ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้พี่ใหม่
จนมันบ่กล้าเบ่งออกเลย
แบตก็จะหมดโอ้ย
บ่ได้ออกอยู่เฮ้ย
ยังบ่
ยังยัง
ซ่องอยู่กูแน่
มันกินดองงัวมาดนเลยนะ
กระดำมึง
คันซื้อในตลาดซื้อหยังกาย่านว่าเป็น
มึงก็รอกินซะก่อนมึงจะเฝ้ามือ
มันเป็นน้องงัวแท้
มือนี่นะ กระเทินมาแหละมึงจะเฝ้ามือค่ะไม่ได้พอกันกี่เดือนแล้วคะ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
หนึ่งปีที่เราไม่ได้เจอกันเพื่อนมึงก็ฮ้อนคือเพื่อนกูอยู่บ่
บอเลวกูอยู่คนละโลกกับมึง พี่ใหม่ค่ะ
สรุปมึงนอนห้องนั้นหรือนอนห้องแอร์
ของถึงแล้วค่ะแต่ว่ากินไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย มึงง่ายมานอนพี่บ่
บอกกันง่ายก็เข้าไปครับ
ก็ให้ล้างแอร์ซะ
กระล่างก็ออกมานอนสามสี่คืนตอนมันห่อน <laughs> เลยมันห่อนแห้งๆ กลับเข้าไปนอนห้องพัดลมอีกค่ะ นอนใส่กับนอนยากคือเก่า
กะดีกะอบผิวเฮ้ย
มันเละเมิดบ่แล้ว
อบซาวด้าอบผิว
เน่าเลย
บ่ไอ้มันบ่เละมังคุดแต่มันเน่าใน
แม่นมันห่อนมึงเนี่ยผู้ห่อนวุ่นๆ
แต่ว่าลองกองนะมันเน่าอีหลีมันเละเลยลองกอง
คันเปลือกมันเน่า ข้างในก็เน่าหมดเลย
มันไก่คือว่าอะไรเด้อ
มัน
เบิ้งเบิ้งลูกนี่
เราซื้อเบิดเท่าใดบ่ได้หั่นน่ะ
ช่วงระหว่างประเทศมันต้องโอ้ยมัน บ่ได้ดอก มันต้องใส่ตู้คอนเทนเนอร์
สมบ่
ของเย็น
สามโลร้อยได้อยู่ไทยมังคุดนะบ้านเฮาได้โลเท่าไหร่วะ
เสียดายจัง เสียดายจัง
สี่โลร้อยเผลอๆ
มันแพงอยู่แล้วแหละ
เงาะบ้านเฮาก็โลละห้าสิบบาท
ห้าสิบ ถูกนะ คันงามเนี่ยก็หกเจ็ด
อืม
ไอ้ห้าสิบนี่ดำเลยได้
กินได้ไหมพ่อดำ นอนนี่นอนนี่มาเผากินไม่ได้กิน
มันเน่าลูก
ถ้ากินรอบหนา
บ่เป็นหยัง
ป้าเพิ่นส่งบักทุเรียนมาให้คือสิบ่เน่า
ดาวละอายซาอย่าให้กินซาว่า
แม่นทุเรียนนี่มันสิเพิ่นส่งดิบมาฮอดเฮาก็พอดีสุกพอดีกิน
ตัวก่อนน่ะเราส่งเฮิมมากกับบักเฮิงอยู่กะแต่ก็ยังกินได้เพราะว่าทุเรียนมันหนามันก็
ทุเรียนมันอันนี้อยู่แล้วเพิ่นส่งดิบไปแล้วเพิ่นกำกำหนดเวลาแล้วว่าเพิ่นสิบอกอยู่คนขายว่าห้ามื้อหกมื้อจังซี่นะ แกะได้จังซี่นะ
วันนี้เป็นวัน
ปีนี้บ่ได้กินทุเรียนซับ
เมื่อนี้น่ะโลกเฮือนกับบ่ถือมือเฮ้ยไปไปเป้าละกา รถกับหัวกลางทางอยู่บ่ได้คู่
ทั้งหน้าทั้งหลัง
เปล่าอยู่นะครู
สักหนา ผูไปเป่า
ยางมันกัด
บ้านนั่นนั่น
นางต้องไปหาหมอตลอดนะคะ
หมอก็ไม่หมอธรรมดานะคะ
หมอหยัง
หมอผี ไปเป่านางละอองคำค่ะ
กูยังของแกเรื่องนางละอองคำอยู่ได้
มึงนอนลงหรือมึงกระเบ้งออกในกูว้ามึงบ่มืดมัดบ่ข้อหืมมึงอยู่นะบอกฮะ
บ่มันซักมึงไปจอบดูโพส
โยเฮ้ยคันบ่จอบคันบ่ตกก่อนน่ะบ่ได้กิน
มันกินไม่ไวได
เออ แต่สร้างคือยังนี่ตัวมันห่วงบ่อยากให้กินน่ะ
มันกินไม่ไวได
มันก็นอนเฝ้าโอ้ยลูกนางตื่นแห่งมันตกใจ
ได้มันนอนเลยได้ล่ะ
<laughs> สาวสวนไง
อ่ะบอ
เออ
พระสิสวยคือเจซีคนสวยนะคะ
เลือกกิน
อุ้ยคือหน้าดำที่ห่ามึง
พี่น้องคะ กูบ่หรือมึง
กล้องนะ
กูหรือมึงเท่านะ
มันน่ะจะออกแดงแดงดำดำ
อืมอืม
กับมึงก็ห่างกับกูเป็นสิบปีสามปีเนาะมึงก็ได้
แดงแดง
เวอร์ สี่ปี
พี่น้องครับอาเดเสียปลาปาจ่านะครับบริกามีโอกาสได้แวะมาหานางค่ะ
กินต้มน้องว่าสักกันเฮ้ย
บ่ให้กูถามกันน้องว่ามันสิบ่คำบ่
เทินมาเลย โอ้ยจะหกเจ็ดโมง
บ่บ่บ่คัดคำนะ
สมหกเจ็ดโมงปะ
ทุ่มหนึ่งก็ได้
บ่ได้บัดเมื่อบัดยันถือคมคืน
โอ้ย
แห่งกะลูก
หากว่าหิวหากว่าหิวบ่แม่นบ่
แห่งกะลูกสาวเดียวเดี๋ยวแม่สิให้
โอ้ยลูกสาวเดียวพันคืออยู่ผู้เดียวสาวแห้งกันเด้มึงอยู่เฮือนนะมึงคือว่ามึงปลอดภัยบ่อยู่ผู้เดียว
<laughs> โอเคกลับไปรอครับสวัสดีค่ะ เฮ้ยเขาว่าเจ้านี่กำลังเห่อเฮือนเฮ้ยไปออกแต่เฮือนแต่ละมื้อน่ะจนบ่ถ่ายคลิป
จ้า ก็สมควรล่ะค่ะ
นอนน่ะนอนเป็นนอนเป็นบ้านอนเป็นมือบดคืนเป็นมือบดคืนเป็นมือบดคืน
ก็ต้องนอนเฝ้าละหญิง
ต้นไม้ใหญ่ก็แห้งแต่สิงามแห้งก็สิคัก
หักงัวนะคะได้แพ้โค้งจากตัวเลย
ต้นไม้ใหญ่ก็ได้งัวไปสแตกไปเลย
โอ้เก็ดทั่วนี่วะ
พวกกับนี้แต่ว่ามันพัฒนาทั้งหนา
ตอนแรกมันก็บอกกิน
มันกัดเหล่งไง
บ่บอกกินเลยบ่เตะเลยบัดนี้มันเริ่มแห้งแล้วเด้บัดนี้
อ่า
เออมันหิว
มันหิว
หิวบัดสุดท้ายไปเกาหลีมันบอกกินนะบัดสุดท้ายก็แต่ต่อ
หิว คือกัดถิ่ม
เพิ่แป๊บเดียว
คืองัวกูไม่ได้กินนะคะกัดถิ่มมันใส่ปลูก
เออบางทีก็กัดถิ่มเลย
ปลูกเกะกะมันมา
ไอ้ต้นหมากนะแม่เหลือแต่ก้าง
ปลูกเกะกะข้างย่างมันว่านั่งเราเรา
แต่โดนแล้วมันมาสมมุติสมมุติก็บ่เห็นเคยกินว่าอยู่ดีผัดกิน เหลือแต่ก้าง
โอเคล่ะพี่น้องเอ้ย
ว่ามีหมากงาม
เฝ้ากันอีกต่อไปค่ะสิได้กินบ่คะ
น้อง
นานทีปีหนนางมา
กินต้มงัวไปแหละ
ต้มงัวก็สิกินต้มน่องหรือต้มงัว
ต้มงัวตัว ต้มแม่
ต้มน่องหรือต้มงัวกินต้มกระเทย